เทพมหานครนะ เป็น เป็นเมืองที่ หาสีขาวและดำเนี่ย ได้ง่ายมาก หาสีขาวคือ เจริญมากสะอาดมากน่าอยู่มากหรูหรามาก ง่ายมาก แล้วก็จะหาสีดำคือ เก่ามากสกปรกมาก ปัญหาเยอะมากได้ง่ายมากอยู่ใกล้กันมากด้วย พี่ว่านั่นคือกรุงเทพ พี่ชื่อเกษรานะคะธัญลักษณ์ภาคชื่อเล่นชื่อยุ้ยนะคะก็ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเสนาเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ประสบการณ์ที่ยาวกว่านั้นเนี่ยคือพี่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ที่จุฬาเป็นอาจารย์คณะบัญชีก็ประมาณสักสิบกว่าปีได้นะคะก็ ทำอยู่สองอาชีพเองค่ะก็คงถนัดเรื่องทำทำที่อยู่อาศัยแหละนะคะ เชื่อมั่นว่าพี่ชัชชาติจะเป็นผู้ว่าที่ดีนะคะ แล้วก็จริงๆสิ่งที่พี่เข้ามาเข้ามาช่วยนโยบายเนี่ยจริงๆพี่ก็เข้ามาช่วยในสิ่งที่พี่คิดว่าพี่มีความชำนิชำนาญก็คือเรื่องการเงินกับเรื่องที่อยู่อาศัย กรุงเทพเป็นเมืองที่ ดูเหมือนจะน่าอยู่เอาเป็นว่าน่าเที่ยวดีกว่าเอ่อเรามักจะเห็นกรุงเทพเป็นเมืองที่คนมาเที่ยวเยอะมากนะคะแต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ว่าเป็นเมืองที่ยังมีคนไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากแล้วทั้งทั้งที่จริงๆแล้วในวงการพี่เนี่ย เอ่อเป็นวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะพูดกันเสมอว่าเป็นธุรกิจที่ over supply แสดงว่าเหลือเยอะมากแต่ทำไมคนยังไม่มีที่อยู่อาศัยเยอะมาก มันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นจากการที่คนเหล่านั้นไม่มีรายได้เพียงพอในการที่จะซื้อที่อยู่อาศัยตาม market structure ของมันมันบอกชัดๆอยู่แล้วว่าแสดงว่าระบบกลไกตลาดไม่ทำงาน กรุงเทพเป็นเมืองที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจสูงแต่อยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งประเทศไทย คือกรุงเทพกรุงเทพคือประเทศไทยเพราะว่าเมืองไทยเมืองเมืองหลักกับเมืองรองแกปใหญ่ดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าการที่เราพูดว่าเรามีแกปเชิงรายได้เราพูดก็เราเคยได้ยินใช่ไหมความเหลื่อมล้ำสูงมากประเทศไทยพี่คิดว่านั่นก็คือกรุงเทพนี่แหละความเหลื่อมล้ำของคนแกปใหญ่มาก แล้วแกปอันเนี้ยมันไม่ปิดเอง มันต้องมีมือที่สามอย่างทางการเข้าไปช่วย มันถึงจะปิดได้ เมื่อเราเข้ามาชุมชนแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยพี่แก้แค่ที่อยู่อาศัยไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เขาไม่มีทางซื้อที่อยู่อาศัยได้ ถ้าเราไม่สามารถจะตัด วงจรความยากจน หรือว่าทำให้เขามีรายได้ได้บ้าง เราก็ทำให้เขามีแต่หนี้เพิ่ม โดยการหาที่อยู่อาศัยให้เขา เราทำได้ดีที่สุดคือว่าทำที่อยู่อาศัยให้ราคาถูกที่สุด แต่มันก็เป็นหนี้อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยพี่ว่าเราต้องช่วยในเชิงโอเคแน่นอนให้เป็นหนี้ที่ถูกที่สุดทำให้เป็นหนี้ที่ผ่อนยาวที่สุด เป็นหนี้ที่ดีที่สุด แต่เราก็ต้องช่วยเขาหารายได้ด้วย ไม่งั้นเราก็จะช่วยช่วยแต่หนี้ใช่ไหมล่ะ การตัดความความยากจนเนี่ยมันคือการศึกษา และการศึกษาที่จะตัดความยากจนไม่จำเป็นที่ต้องเป็นหมายถึงเด็ก เราไม่ต้องรอจนถึงเด็ก แล้วโตขึ้นแล้วมาช่วยพ่อแม่ แต่เราเราทำได้ตั้งแต่ยุคนี้เลย แล้วก็ทำให้เป็นเป็นเชิง skill แทน อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ใช่แค่รับจ้างทั่วไปที่แทนที่ถูกแทนที่ได้เสมอ และและและแทบไม่เคยมีรายได้ที่ขึ้นเลย พี่คิดว่า พี่เกิดที่เมืองนี้เนาะ ลูกพี่ก็เกิดเมืองนี้ หลานพี่ก็คงจะเกิดเมืองนี้ต่อนะ เราเองก็คงอยากจะทำให้อย่างน้อยเนี่ย สามสี่ generation ที่เกิดหลังจากนี้ มันอยู่ในเมืองที่ ทุกคนมีความสุขมากขึ้น